อยากฟังเสียงท่านอาจารย์โอฬารครับ
ครับ
วันสองวันที่ผ่านมา บทบาทของคุณอนุทินชาญวีรกูลบนเวทีสากล เป็นอย่างไรบ้างในมุมมองของนักวิชาการอย่างท่านโอฬารครับ
คือจริงๆผมก็ตามนะครับข่าวเรื่องนี้มานะครับก็เห็นพ้องนะครับกับนักวิชาการหลายๆท่านนะครับที่เขาก็ยืนยันตรงนะครับว่าบทบาทของคุณอนุทินนะครับในเวทีการเมืองระหว่างประเทศครั้งนี้นะครับมันทำให้ประเทศไทยนะครับกลับมาเป็นที่ยอมรับกลับมายืนหนึ่งในเวทีการเมืองโลกอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ไปมาเลเซียไปเกาหลีใต้และได้มีโอกาสพบนะครับกับผู้นำนะครับทางการเมืองระดับโลกไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือว่าทางประธานาธิบดีของจีนแล้วการพบกันนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือไม่ได้เป็นการพบตามพิธีการทางการทูตปกติ
ครับ
แต่ยังได้มีข้อเสนอมีข้อแลกเปลี่ยนในการแก้ปัญหาร่วมกัน อย่างเช่นกรณีของทรัมป์ก็ยังมีโอกาสพูดคุยว่ามันมีหนทางใดบ้างที่จะทำให้มีการลดภาษีการตั้งกำแพงภาษีทางการค้าที่มันกระทบกับชีวิตประชาชนผู้ประกอบการในประเทศใช่ไหมมันไม่เพียงแค่การไปพบแล้วก็ถ่ายรูปเท่ๆแต่การพบเพื่อการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนว่าประเทศไทยจะได้อะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งกับประเทศจีนนะครับที่กำลังดูเรื่องนะอามีความเห็นแนวคิดเรื่องการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์หรือนะครับวิธีการในการแก้ปัญหาเรื่องคาสิโนที่อาจจะมีผลกระทบหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่านี่คือการแสดงบทบาทคือภาวะผู้นำที่ผู้นำของประเทศนะครับต้องแสดงออกมาในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะเห็นเห็นว่าแม้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆนะครับในโลกแต่ก็เป็นประเทศที่พร้อมจะยืนหนึ่งในโลกเหมือนกันในความในความสง่างามของความเป็นรัฐของความเป็นชาติที่มีผู้นำที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่น้อยหน้าใครอะ
อืมแบบนี้ถ้าจะใช้ภาษา วัยรุ่นชาวบ้านทั่วไปได้ไหมว่าเป็นบทบาทที่เหนือชั้นเลยนะฮะในครั้งนี้เนี่ย
ใช่ครับคือต้องยอมรับว่า ตั้งแต่หลังประหารปีห้าเจ็ดมาเนี่ยนะต้องยอมรับว่าประเทศผู้นำเราประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยนะครับได้แสดงบทบาทภาวะแบบนี้ในสายตานะครับผู้นำหรือว่าการเมืองโลกเนี่ยคือรัฐประหารเนี่ยนะครับประเทศใดที่มีรัฐประหารเนี่ยประเทศนั้นก็จะไม่ค่อยได้รับการยอมรับ มันมีนัยยะทางการเมืองและปรากฏว่าผู้นำรัฐประหารเองก็มีการสืบทอดอำนาจถึงแม้ว่ามันจะมีรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งแต่เขามองออกครับ แล้วพอมาเจอรัฐบาลก่อนหน้านี้สองปีก็ไม่ได้ค่อยทำไม่ได้ทำอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนักแล้วก็ยังมีส่วนของการสร้างปัญหาความขัดแย้งด้วยนี่มันจึงทำให้มันมีการเปลี่ยนว่าหลังจากนะมีการเลือกตั้งเสร็จปั๊บมีการเปลี่ยนนายกคนที่สามเนี่ยแล้วมันทำให้เรามีมีสถานการณ์มันบีบให้เราต้องแสดงบทบาทภาวะการนำด้วยของคุณอนุทินแต่การแสดงบทบาทภาวะอันนั้นนั้นนะครับมันทำให้ไทยเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเริ่มจะเป็นประเทศที่มีบทบาทมากขึ้นอย่างน้อยนะครับในอาเซียนเราก็เห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหากับกัมพูชามีปัญหากับเขมรแต่เราก็ใช้ช่องทางนะครับ ในทางการทูตก็ดีในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ดีมันฉุดให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมามีบทบาทในเวทีการเมืองโลกอย่างน้อยที่สุดในระดับภูมิภาคครับ